สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Promchyy วันนี้นะคะมี่จะพาทุกคนมาแต่งหน้าลุคนี้เลยค่ะเป็น everyday look ของมี่เองนะคะมี่จะมาสอนแต่งหน้าในวันนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ Let's go นี่นะคะเราเก็บผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นเนี่ยก่อนแต่งหน้าเลยเราต้องมาเตรียมงานผิวกันก่อนนะคะอย่างแรกนะคะมี่จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ Eye Cream นะคะของเกาหลี Rojukiss Eye for Face นะจ๊ะ ก็คือทาบริเวณรอบดวงตานะคะนี่คือเนื้อครีมประมาณนี้ ก็ทารอบดวงตาเลยจ้าเรียบร้อย ต่อไปที่จะใช้นะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Best Korea ค่ะเป็นเซรั่มน้ำตบเนื้อก็จะมีความแบบเออข้นๆออกฟ้าฟ้า ฟ้าไหมดูสิแต่มันก็สีขาวอยู่นะมันก็ไม่ได้ฟ้าขนาดนั้นอันนี้คือทาทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ รูปเลย everyday look ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะจ๊ะ อุ้ยแกแสงธรรมชาติเริ่มหมดแล้วว่า ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นสมูทโตะนะคะเป็นเจลว่าน ตัวนี้คือแบบใช้บ่อยมากคือ love เวอร์ เนื้อก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ลูบเลย อันนี้คืองานผิวของเรานะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งหน้ากันนะคะก็ประมาณนี้มีสามตัวด้วยกันค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ลงงานผิวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเดี๋ยวให้ดูกระเป๋าเครื่องสำอางก่อนมีสองกระเป๋า จริงๆแล้วของเยอะกว่านี้นะแต่อันนี้คือเอาออกเอาแค่ที่จำเป็น ดูที่จำเป็นก็คือ เยอะไม่ไหวเหมือนกันนะ จะบอกว่าไม่ได้แต่งหน้านานมากเลยนะคะเพราะว่าโควิดคือไม่ได้ออกไปไหนเลยถึงออกก็คือทาแค่แบบครีมกันแดดแล้วก็ลิปมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันก่อนนะคะ รองพื้นนะคะเราจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นชีคอสเมติกนะคะเบอร์ศูนย์สาม อันนี้กระปุกที่สองแล้วนะทุกคนขวดหรือว่ากระปุก ขวดที่สองแล้ว นี่ค่ะเนื้อ เนื้อมันก็จะประมาณนี้ ใช้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะตัวนี้คือแบบ อันนี้คือแนะนำเลยนะแบบแป๊บเดียวขึ้นกริบ คือกริบจริงๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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 ดิ เห็นปะเฮ้ย ดูดิ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวขอเก็บแบบ เนี่ยดูดิ ดูดิ เฮ้ยแก เราจิ้มไปนิดเดียวเองนะเว้ย มันขนาดนั้นเลยเออ
แกดู แกดูนี่ค่ะ แกดูนี่ค่ะ แกมาดูนี่ค่ะ เออ แกมาดูนี่นะ
นี่ทุกคนเราจิ้มแบบแค่แตะๆแค่เนี้ย เฮ้ย เกินจริงมากเว้ยพี่สาว อุ้ยแต่ก็แอบทาเยอะอยู่นะ Everyday Look ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่แต่ง Everyday Look คือไม่จำเป็นต้องหนักขนาดนี้นะ แต่เมื่อกี้คือจิ้มไปแล้วมันพลาดไง เออ ก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ย ผิวมันดีเว้ย เออ ผิวมันก็สวยนะเว้ย ทำอย่างนี้ก็คือทั่วหน้าเลยนะคะ เออ ใครบ้างแต่งครึ่งหน้าบ้างไม่มีหรอก เฮ้ย เฮ้ย มันฉายบ้านแล้วก็ได้ม้วนเวอร์เฮ้ยแกดูนี้นี่ <laughs> แล้วมันไม่ได้ลอยด้วยนะแกดูตรงคอฉันกับตรงเนี้ย แสดงว่าเอ้ยทำไมหน้าผากฉันมันดำขนาดนั้นนะแม่ เออนะ งงนะ บางทีก็งงนะ เฮ้ยนี่แกดู แกให้ฉันให้ดูครึ่งหน้า อุ้ย ดีเวอร์ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ นี่ค่ะทุกคนและนี่คือทั้งหน้าที่เราทาไปนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทาลิปมันกันก่อนนะคะ เพื่อทำให้ปากไม่แห้งนะคะ เวลาทาลิปมันจะได้ไม่ตกร่องอืมแค่นี้ก็สวยแล้วนะ นี่คือ everyday look ได้เลยนะแม่ คือมันอยู่ที่แบบเออพื้นฐานของหน้าตาคนนั่นแหละ อันนี้เป็นคนสวยอยู่แล้วไง เออ นี่เป็นคนสวยอยู่แล้วไง เออ นี่ไง <laughs> เป็นอะไร โอ๊ย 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 ต่อไปนะคะ เราจะมาปัดแก้มกันก่อน เพราะว่าเราถือคตินะคะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เราก็เลยจะปัดตั้งแต่ต้นเลย จะได้ไม่ต้องปัดเพิ่ม จะใช้แปรงปัดนะคะ แปรงเราจะใช้เป็นแปรงตัวนี้ นี่ค่ะ blush on ที่ใช้นะคะ เป็นของ เป็นของ เป็นของอันเนี้ยแก Kiss Beauty Cosmetics อันนี้ใช้เป็นสีนี้นะคะ สี สีนี้เลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างเข้มนิดนึง ถ้าใช้สีที่มันอ่อนมาก มันก็จะแบบไม่รวยอะเม เคาะเคาะเคาะหนึ่ง นี่นะคะวิธีปัดก็คือปัดตรงหน้าแก้มแล้วก็เลยขึ้นมาตรงนี้นะคะ ของมี่นะ คือแล้วแต่ทุกคนนะก็คืออันนี้คือมาสอนในเทคนิคของตัวเองไง ก็ประมาณนี้เออ feel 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 ไป ขอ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 อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
นี่ปัดเริ่มจิ้มตรงหน้าแก้มนิดนึงนะคะ เราจะไม่ปัดแบบปื้ดปื้ดอย่างนี้เลยนะไม่แล้วก็คือจิ้ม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 ตวัดตวัดจิ้ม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 ตวัดตวัดตวัด นะคะ แล้วก็
บางทีถ้าอยากแบบน่ารักหน่อยๆนะคะ แล้วก็แบบเออลองก็เอามาแปะๆตรงนี้นิดนึงแกล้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 งแบบเฮ้ยสาวขี้อายอะไรเงี้ยแม่ ต่อไปนะคะเราจะมาเขียนคิ้วกันเลย เพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่มีอะไรไม่มีเพราะว่าอะไร เราจะใช้ของ Baby Bright ตัวนี้นะคะไปซื้อมาจาก Eve and Boy เป็นปัดเป็นเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ จะมีสองสี นี่ค่ะ มันจะมีสองสีแล้วก็มีเป็นไฮไลท์คิ้วอีกหนึ่ง อันนะคะ เราใช้เป็นสีเข้มสุดนะคะ สีตรงกลางนี่ อันนี้คือจะบอกว่าได้เยอะมากทุกคนคือใช้แล้วไม่มีวันหมด ขอหากระจกแป๊บ ตอนนี้คือใช้แสงธรรมชาติใช่ไหมแล้วฝนก็กำลังจะตกอ่ะ แต่คือแสงในกล้องก็คือปลอมยิ่งกว่า เพราะว่าสว่างไม่ไหว แต่ว่าแสงตรงกระจกอ่ะ คือมืด มืดแบบมืด อย่างเงี้ยเลยนะ นำมาเขียนคิ้วกันก่อนทุกคน ก็เขียนตามทรงคิ้วเลยนะคะ คือมี่ไม่ได้ไม่ได้กันคิ้วนานมากแล้ว คิ้วก็เลยค่อนข้างดกนิดนึง แต่ดกเท่าตรงนั้นไม่ได้หรอกนะ ดกเท่าตรงนั้นไม่ได้หรอกนะ ไปถึงตรงไหนอะคะพี่ เอ๊ะอย่ามารู้ดี ก็อันนี้ก็เขียนเสร็จข้างนึงแล้วนะคะ ก็อาจจะเขียนไม่สวยมาก ก็ทำไมมันใหญ่จังวะ เออคือฉันมีก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาเก็บทรงทีหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่งตามได้ก็แต่ง แต่งตามไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่ง เอ้ยล้อเล่น เดี๋ยวเรามาเขียนอีกข้างหนึ่งกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราเขียนคิ้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะมาลงสีเปลือกตากันเลยนะคะ เราจะใช้เป็น palette ของ Merinda นะคะ นี่ค่ะ Merinda ตัวนี้ไปซื้อมาจาก Eve and Boy เราจะใช้เป็นสี ขอหาพู่กันแป๊บหนึ่ง พู่กันวะสัตว์ แปรงแต่งหน้า เราใช้เป็นสีตรงกลางนะคะ เป็นเบส เป็นเบสตา ขอ แล้วก็ป้ายเป็นเบสตาไปเลยจ้า ทั่วเลิก ทั่วลวกอะไรวะ ลอกเพ่ไม่ใช่ ทั่วลูกกระตานะคะ ก็คือแบบปัดออกมาตรงหางคิ้วนิดนึงก็ได้ เป็นแบบว่า ตาจะได้เฉียวเฉียว เฉียวเฉียว ตอนนี้คือไม่เห็นสีจริงเลย เพราะว่าแบบ คือเห็นแค่ในกล้องอ่ะ เพราะว่ากระจกคือช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มืดมาก แล้วก็ไม่อยากเปิดไฟห้อง เพราะว่าเปิดไฟห้องมันก็มันก็สว่างไป ต่อไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา ทาใต้ตากันนิดนึง เลือกเป็นแปรงหัวตัดนะคะ ประมาณนี้ สีเดิมเลยนะคะ แล้วก็ จัดการ นี่เห็นไหม ประมาณนี้เขียนมันตอดขึ้นไปนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าแต่งแบบเนี้ยสำหรับคนสำหรับคนอื่นใช่ไหม คือมันอาจจะเออแรงไปสำหรับ everyday นะ แต่คือมีแต่งปกติอยู่แล้ว ประมาณนี้ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน นี่เห็นไหม เฮ้ย มันก็เปรี้ยวเยี่ยวราดอยู่นะแม่ ดูดิ เห็นไหม มุ้ยสวยอ่ะ ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายเราจะลงเป็น glitter นะคะ เป็นสี ไอ้ นี่ นี่ ฝั่งนี้ ใช้นิ้วเลยนะคะ ทาบริเวณตรงกลางเปลือกตานะคะ นี่ นี่เห็นไหม มันก็จะแบบ shimmer เวอร์อะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันพอพอทำอย่างนี้ใช่ไหมมันเนี่ยมันจะเพิ่ม layer ให้กับตาดูแบบมีอะไร ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน ว้าว รวยนะแม่นะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับงานตาประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันเลย
Fantastic.
ไปเป็นมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าจะใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ ซื้อมาจาก Eve and Boy เหมือนกัน นี่เห็นไหม ก็มีความว่าเฮ้ยสวยอยู่นะ ต่อไปนะคะ มาลองมาถึง ปากกันเลย คือก่อนอื่นตอนที่จะทานะคะ ก็เราจะมาเช็ดปากก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราทา ลิปมันไปแล้วมันติดสีเห็นไหมเนี่ยมันจะมีความชมพูนิดหน่อย เราก็เลยต้องลบออกนะคะ คือที่เราทาไว้เพราะว่า ระหว่างที่เราไปแต่งส่วนอื่นอ่ะ มันจะได้เราจะได้ไม่แห้งนะคะ เวลาทาลิปมันจะได้ไม่ตกร่อง วันนี้คือลิปที่แบบใช้ประจำไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ลิปเป็นตัวนี้เลยแล้วกัน อันนี้ของ นีคาร่าใช่ไหม อันนี้ก็ซื้อที่นั้นเหมือนกันอ่ะ ซื้อที่ Eve and Boy เป็นสีแบบช้ำๆเลยสำหรับคนไหนที่อยากได้สีแบบธรรมดาอ่อนๆก็เลือกเอานะคะ แต่มีมีแต่สีอะไรแบบเนี้ย นี่ อุ้ยสวย คือมี่เป็นคนที่ถ้าทาลิปก็ไม่ได้ทาแบบทาไปทางปาก ก็จะทาแค่แบบ เออ แค่ตรงข้างใน ก็ข้างในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมมเอานะคะเนี่ย อู้สวย ก็ขั้นตอนปากเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์กันสักหนึ่ง
ไฮไลท์นี่ก็จะไฮไลท์แค่ตรงจมูกนะคะ แล้วก็ตรงโหนกนิดหน่อย แล้วก็ปากนิดหน่อย ก็คือไฮไลท์กับตรงนี้
ไฮไลท์นะคะ ใช้เป็นตัวนี้ นี่ ไฮไลท์ก็เป็นตัวเดิมนะคะ ของเมลินดา อันนี้คือไม่ไม่รู้ว่าพูดพูดชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือเราจะใช้เป็นสีข้างบนสุดนะคะ ก็จิ้มจิ้มไป เคาะสักหน่อย แล้วก็ทำ
Fantastic.
อุ้ยสวย สรุปก็คือออกมาดีว่ะ เออนะ นี่ทุกคนดีไหม ก็เดี๋ยวเราจะไป finish look กันเลยนะคะ ไปเลย ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ลุคของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Everyday Look นั่นเองนะคะ เป็นไงคะ ให้กี่คะแนนดี คอมเมนต์มาหน่อยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากไปแต่งตามมี่นะคะ ก็สามารถแต่งตามได้เลยนะคะ หรือใครอยากคอมเมนต์ถามอะไร เกี่ยวกับการแต่งหน้าในครั้งนี้ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ มี่ยินดีที่จะตอบทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ